เพื่อนๆ สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้พามาเบิ่งมะกอนะครับ มะกอ ดูครับ ต้นเดียวนะครับเนี่ย ดกดก โอ้ย ดกคักดกแน่เพื่อนๆ ปลูกไว้หน้า ติดถนนเลย ติดถนนใหญ่เลยนะครับ เนี่ย ติดถนนใหญ่เลย เนี่ย หน้าบ้านเนี่ย ดูเลยครับ โอ้ นับได้หลาย เยอะมากๆ เลย พามาดูต้นมะกอเรา อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ มะกอ บ้านเฮาเอิ้นมะกอปุ่มเนาะ แต่ว่าโดยที่จริงแล้วก็จะเป็นมะกอพันธุ์ดำเนินครับ ดำเนิน ดำเนิน ดำเนินนะครับ ตำนี่ โอ้ย แซ่บครับ ดูแต่ละลูกนี่ครับ ดูแต่ละลูกนี่ นี่ ป๊าดโธ่ ดกแฮงเพื่อนๆ ดกแฮง ต้นนี้ดกมาก พอได้โชว์ ใครอยากมาเอาไปกินก็มาเอาไปกิน นี่ครับ ติดถนนใหญ่เลย ติดถนนใหญ่เลยนะครับ นี่กำลังเป็นอีกเลย นี่ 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 เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ป๊าดโธ่ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ